จักรวาลไม่ได้ขยายแค่เร็วขึ้น แต่เร็วขึ้นเรื่อยๆ คุณเชื่อไหม หลังจากบิ๊กแบงจักรวาลเริ่มขยายตัว แต่นักวิทยาศาสตร์เคยคิดว่าความเร็วนี้จะช้าลงเพราะแรงดึงดูดของสสาร แต่ในปี 1998 พวกเขาพบว่า แสงจากซูเปอร์โนวาไกลโพ้น ชี้ว่าจักรวาลกลับขยายเร็วขึ้น ไม่ใช่ช้าลงอย่างที่คาดไว้ สิ่งที่ผลักจักรวาลให้ขยายตัวเร็วขึ้นถูกเรียกว่า พลังงานมืด มันคือพลังลึกลับที่ไม่มีใครมองเห็น แต่มีอยู่ถึง 68% ของทั้งจักรวาล และจนถึงวันนี้ เรายังไม่รู้ว่ามันคืออะไร ถ้าการขยายนี้ไม่หยุด วันหนึ่งทุกอย่างอาจห่างกันจนแสงไปไม่ถึง และจักรวาลจะเงียบกว่าที่เคยเป็น คุณคิดว่าจักรวาลกำลังวิ่งหนีอะไรอยู่?